ตามแอ๋มมาวันนี้จะพาไปทานชาบูสูตรกวางตุ้ง น้ำแกงที่นี่จะเป็นไก่ตุ๋นสมุนไพรค่ะ น้ำซุปหอมเครื่องเทศสมุนไพรมาก
ก่อนอื่นเรามาลวกเนื้อวัวก่อนนะคะ หลังจากนั้นเติมลูกชิ้นลงไปค่ะชิ้นเนื้อของที่นี่เนื้อเด้งมากค่ะ
ลูก
ไม่ผสมแป้ง ลูกชิ้นเนื้อเฉาซ่านเป็นที่นิยมของคนจีนที่นี่ค่ะ หลังจากเราทานเนื้อวัวกับลูกชิ้นเสร็จนะคะ จากนั้นเรามาลวกหนังไก่ค่ะ หนังไก่ที่นี่ทำสะอาดนะคะ ขูดมันออก จากนั้นซอยเป็นชิ้นบางๆค่ะ ลวก สิบห้า วินาทีก็สามารถทานได้แล้วนะคะ หนังไก่ที่นี่จะมีความกรึบๆค่ะ ไม่เหนียวเลยค่ะ เคี้ยวง่ายอร่อยค่ะ หลังจากเราทานหนังไก่เสร็จนะคะ เราก็มาลวกเนื้อไก่ต่อค่ะ เนื้อไก่ที่นี่นุ่มมากค่ะ ซอยมาชิ้นพอดีคำ ชาวกวางตุ้งไม่นิยมทานเผ็ดนะคะ ที่นี่ก็เลยจะขึ้นชื่อเรื่องรสชาติจืดค่ะ ส่วนอันนี้จะคล้ายๆ หอยจ้อบ้านเรานะคะ แต่ด้านในเป็นไส้หมูบดบวกกับหัวไชเท้าค่ะ
ไว้พี่ๆลองหาชิมกันนะคะ